เฮ้ยสดชื่นจังเลย น้ำตาล ได้กลิ่นหอมคะน้าปะ
ใช่ หนูก็ยังสูดอยู่แบบหอมมาก
หืม
ที่นี่อ่ะกว้างมากเลยเนาะ เนื้อที่จะ2,000ไร่ก็ว่าได้อ่ะ บรรยากาศก็ดีดี เออแล้วพี่เฟิร์นแล้วเราอยู่กันที่ไหนอ่ะ
เหมือน เหมือนเราอยู่ในภูทับเบิกเลยอ่ะ
ภูทับเบิกกาญจนบุร
เออีเออใช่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 แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกัน
เราก็อยู่กันที่ HOM KHA NA CAFE
แต่สงสัยอะว่าทำไมคำว่าคะน้ามันถึงมีไม้เอกอะ
อื
รู้ว่า
ม ไม่รู้อ่ะพี่เฟิร์น
งั้นเอางี้ถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่า HOM KHA NA CAFE ทำไมถึงมีไม้เอก เราก็ต้องลองมาที่นี่ดู
ที่หอมคะน้าคาเฟ่
หอมคะน้าคาเฟ่
โหยพี่เฟิร์นแบบวิวสวยมาก รูปออกมาแบบดีมากเลยอ่ะ
จริงหูนี่นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีแผนมาเที่ยวเมืองกาญจนบุรี ก็อย่าลืมผ่านมาที่ร้าน HOM KHA NA CAFE นะคะ
อาหารอร่อย เครื่องดื่มเลิศมากเลยขอบอก
เราสามารถมีพื้นที่ถ่ายรูปมากกว่า
สองพันไร่
2,000 ไร่ นี่พี่ยังไม่หายสงสัยเลย ว่าทำไมร้านหอมคะน้ามันถึงมีไม้เอกอะ
อ้าว ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาพิสูจน์เองนะคะ ที่ร้าน HOM KHA NA CAFE ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
ร้าน HOM KHA NA CAFE อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ใช่ กาญจนบุรี
ไม่ใช่ กาญจนบุรี
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
แล้วท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ร้านหอมคะน้าคาเฟ่
หอมคะน้า